This is all we know.
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวลายเกมเศรษฐีที่น่ารักทุกท่านนะครับผม วันนี้จะมาพาตำรวจเลวันเทียนไปลงแชมเปี้ยนลีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดู skill ตำรวจเลวันเทียนกันนะครับผม เป็นแทมมารีน 55% นะครับผม แล้วก็มี skill หนึ่งนะเมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้ามโอกาส 30% จะยกเว้นค่าผ่านทางแล้วไปเที่ยวรอบโลกนะครับผม ประมาณว่าตั๋วบิน CEO อะไรเนี่ยนะครับผม 30% นะแล้วก็ อีก skill หนึ่งนะครับผมเป็น จานสีนะครับผมจานสี 36% แล้วก็ป้ายแดง 36% นะครับผม เซตที่จะเล่นก็มีแปนดิสนะ หมวกฟาโล หลุมมุดนะครับผมแล้วก็โคงปะ แชมเปี้ยนลีกวันนี้จะเป็นด่านหัดเทพนะครับผม น้องมันเล่นค้างไว้ที่2 win นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับเนวนานะครับผม
ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เกมแรก เนวนาใส่หมวกฟาโลแปนจักรนะครับหรือแปนไกเซอร์นะครับผม เครื่องขยายหลุมดำแล้วก็
12
เครื่องกำเนิดสนามแม่เหล็กไฟฟ้านะ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double 10
เบิ้ลด้วย
9ตาฉันแล้ว
แลนเขาขุดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ
10
ยังเงียบนะปลายแดงนะ
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
แทมมารีนออกนะครับผม
ตาฉันแล้ว Double 2
เฮ้ย <laughs> ป้ายแดงไม่มานะ
ตาฉันแล้ว
แน่
5
เดี๋ยวเราลุ้นโค้งครับผม
ไม่นะ
อ้าว
ยึดพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
skill ยกเว้นค่าผ่านทางแสดงผลนะครับผม
สร้างหลุมดำ
แล้วก็จานสีก็แสดงผลนะ
ยกพื้นที่
ไม่ทอยต่อนะครับผม
Double 12
ถ้าทำมารีนออกเมื่อกี้ เราก็จะจบได้นะ
เย้
เขามาตัดแล้ว
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว
เป็นแลนด์มาร์คเลย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ Double
เขาจะทำอะไรเนี่ยอ๋อจะมาดูดเรานะครับผม เรามีป้องกัน55นะ เอาไงเอาไง โอ้ยอย่าคิดนาน ป้องกันเราแสดงผลนะครับผม
9
เขาน่าจะมายกนะ พี่คิดว่า อย่างนั้น เอ้าไม่ยกนะเขาไปสร้างแลนกันโอ้แลนผุด
สร้างแลนด์มาร์ค
ตาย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 
ตาฉันแล้ว
รู้ด้วยว่าเรา จะทอยสี่ เอาไงดีเรา
10เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
เราก็มาในระยะที่เขาจะเบิ้ล แล้ว
6
ลงสองแล้วดูดเราแล้วเนี่ย โอ้โห
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนเขา
สร้างหลุมดำ
เบิ้ลสองได้ด้วย
2 สร้างแลนด์มาร์ค
เขาไม่ยกนะ โอ้เขายอมมันนี่เขานี่เขาสร้างนะครับผม แล้วเขาไอ้นี่
2
แล้วแลนไปผุดขวางด้วยโอ้ออกเกาะ65ออก
11ตาฉันแล้ว
เราต้องตัดเมืองเขาแล้วล่ะ7 5เอ้ย5ดิ
7
แน่ ป้ายแดงมาหน่อยลูก ป้ายแดงไม่มาเลย
2
แพ้เนวนาไปนะครับผม
เจ๋งอะ พื้นที่ถูก โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ไหวไหมเนี่ยตำรวจเลมันเทียนเนี่ย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เกมที่2เจอกับลานะครับผม
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ลาสายล้มนะ
ตาฉันแล้ว Double 12 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เลือกสร้างแลนด์มาร์คแล้ว Double 12 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
จานสีมานะครับผม ระวังไว้นี่แหละ
ตาฉันแล้ว 3
แป้นไม่วิ่งซะงั้น
Double 12 6
ใจเย็นลาใจเย็น
Double 2
โอ้ป้ายแดงเราไม่ซื้อต่ออย่างนั้นเนี่ย เอานี่แล้วกัน
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 5ไม่นะ ยึดพื้นเลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เที่ยวรอบโลกนะครับ
สร้างหลุมดำ
เดี๋ยวเรา หลุนแทมทีนะ ไม่ออกนะครับผม หรือว่ามันเมื่อกี้มันออกไปแล้วมันเลยไม่ออกเบิ้ลหรือเปล่า
11ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค Double 4
ชนะลาไปนะครับผม ชนะแล้วนะ เปิดงานมาก็แพ้ เนวนาไปเลย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอกับลาอีกนะครับผม เจอลาสายดูดนะครับ ใส่โลมาด้วยโห สงสัย รอบก่อนๆมาเจอสายดูด
10
เยอะไปมั้ง
4ตาฉันแล้ว 10ไม่นะ
เฮ้ย
ยึดพื้นที่ เลือกสร้างแลนด์มาร์คหลุมดำ
บินดีไปไหมเนี่ย
ตาฉันแล้ว 6
ตลอดเลย ครั้งแรกที่ทอยแล้วติดเบิ้ลนี่พอจะเบิ้ลสองอีกทีนี่
ตาฉันแล้ว
มันชอบไอ้นี่ครับมันชอบ ออกหก
5เลือกสร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว 12เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
จานไม่แสดงผล
12 4
ลาทอยเบิ้ลดีฮะ
เสี่ยงดวง 2
ไงไปพื้นที่หัวมุม ที่เราเล่นเนี่ย ที่ผมเอาไปเล่นเนี่ยไม่ค่อยออกนะไอ ไปพื้นที่หัวมุมอ่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
โอ้โห
10
ไม่วิ่งอีกนะแบนดิต
10ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราลุ้นโค้งครับผม ถอย11แล้วกัน
11 10
เอ้ย ต้องวิ่งแล้วล่ะ
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ
แถมน่าจะออกนะรอบนี้
เลือกสร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ
เอาซื้อต่อก็มา
ยึดพื้นที่ เลือกสร้างแลนด์มาร์คสร้างหลุมดำ
2 win ผ่านไปนะครับผม ถ้านับรวมก็ ของน้องที่เล่นค้างไว้ก็เป็น4 win นะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอกับไววัสันนะครับผม ไววัสันใส่มอไซค์มาด้วย ลิงมอเตอร์ไซค์นะครับ
Double 12
เป็น แป้นล็อกปะเนี่ยเอ้ยแป้นอันนี้ปะแป้นปืนของ บิดน้องของแป้งปะเนี่ย
สร้างแลนด์มาร์ค
อ๋อแลนมันมาแล้ว
ตาฉันแล้ว Double 4
พวกกันเราแหละ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว
เอ้ยแบนดิต
7ใช้การ์ดป้องกันไหม ใช้การ์ดไม่นะ
double 2ครับ <laughs> ไป7เลย
6สร้างแลนด์มาร์ค
โอ้โห แลนมันมาดีมากไว้วสัน ยังไงยังไง
ตาฉันแล้ว
เบิ้ลลุกเบิ้ล
6
มุดไม่นอนเนี่ย ยังดียังดี
สร้างแลนด์มาร์ค
จานสีแสดงผลนะครับผม
สร้างแลนด์มาร์ค
วางไว้นี่ก่อนแล้วกัน เผื่อไว้ว่าสันจะเล่นเกาะ
Double 10 6
โอ้โห
ตาฉันแล้ว
เล่นเกาะจริงด้วย
Double 4 ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
เอ้าหลุมดำเราไม่ออกเลยนะ สีเบิ้ลลูก
4
สีไม่เบิ้ลด้วยนะ
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
โค้งมาหน่อย จานสีมาก็ได้ โอ้โหไม่มีอะไรออกเลย แต่ก็ทอยเกาะได้ก็แพ้ครับเอ้าวืด
9 เสี่ยงดวง
โอ้โหยังจะไปบินอีกนะ
ตาฉันแล้ว12 ตาฉันแล้ว
พรจากพระเจ้า
4
เสียใจด้วยนะ ไว้วัดสัน
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง สร้างแลนด์
3บินผ่านไปนะครับผม ถ้า ไว้วัดสันไม่ทอยวืดเราก็น่าจะจบที่2วินแล้วครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อนได้เล่นเป็นคนที่สอง
เจอกับกูยงนะครับรอบนี้ เทพธิดาโอ้กูยงสายดูดนะ มุดไปในแถวด้วย ออกเกาะ65แผ่นประสาทตัดการ์ด70แบตเตอรี่สยองขวัญยังไม่มีออฟนะ
6
โอ้มีป้องกัน50ด้วยในแผ่นฟ้า
6สร้างแลนด์มาร์ค
มาแล้วแลน
Double 10
ใจเย็นๆอย่าเพิ่งผุดนะแลนน่ะ
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ผุดอีกแล้ว เอายังไงดีเราสีลูกสี
Double 6ใช้การป้องกันไหม
เมืองแพงเลยนะ
ไม่แล้ว 11
กลับเมืองไงลูก
สร้างแลนด์มาร์ค ตาฉันแล้ว
แถมเด้งหน่อย แถมไม่เด้งนะ
Double 4
เฮ้ยปลายแดง 36% ออกไหมลูก
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เขามีอะไรอ่ะ วางไว้ที่สีนี่แหละ
เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
ต่อในแถวด้วย วางไว้นี่แหละ เผื่อโคงออก
ยึดพื้น
โค้งมาด้วย แล้วเราถอยลง4ครับผม
8
เอ้ย จะถอยแล้ว4ออก8อีกแล้ว
6
จริงๆเลยเรา จะเบิ้ล2ก็ออกอะไรก็ไม่รู้
Double
เบิ้ล 4มาแล้ว
4 เจ๋งอ่ะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
เป็นประสาทมา
สร้างหลุมดำ
ยังไงกูยงเฮ้ยใจเย็นใจเย็น
8 ว้าวชนะแล้ว ตาฉันแล้ว
2ไหมลูก
11
ถอย12ออก11นะ โขงมา
8
ได้สักที สีวินผ่านไปนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เจอกับโจอี้เลยนะครับผม
เย้ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
ขอดูหน่อยโจอี้มีอะไรมั่ง อย่างเถื่อนเลยเซตโจอี้
ตาฉันแล้ว Double 12เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
นะมีขโมยมาเบิ้ลแล้วด้วย
เลือกสร้างแลนด์มาร์คฉันแล้ว Double 10
แถมมันเด้งดีมากนะครับ ก็อย่างว่าเนาะมันแถมมัน 55% สีไม่เบิ้ลโลกสีไม่เบิ้ล
พื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค 6
ออก6เอาไว้ก่อน
Double 6 9
จะมาตัดเมืองเราใช่ไหมล่ะ นั่นไง
สร้างแลนด์มาร์ค
แลนมาแล้วหลุมมาด้วย
สร้างหลุมดำแล้ว
เราไม่เอาหลุมออกนะ
Double 4
มุดปะเนี่ย มุดนะ ลุ้นแทมดีกว่าเผื่อแทมออก
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
หมดกันแทมไม่ออก
12ตาฉันแล้ว
เดี๋ยวเราเบิ้ลลงคุกไปนะครับผม ออกเกาะไหมเนี่ย
10
ออกเกาะ85ไม่ออก ก็เอามาไม่ผิดนี่
ตาฉันแล้ว10
ออกมาสวยด้วย ปลายแดงมาลูก ปลายแดงไม่มาแต่โค้งมานะครับผม
10
เอ้ยเดี๋ยว
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง9
เอ้ยถอยอะไรเนี่ย
2
โอ้บินด้วย
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำตาฉันแล้ว
อย่างนี้ที่เบิ้ลปลายแดงมาหน่อยลูก
8
จะได้จบๆกันไป
ตาฉันแล้ว
โอ้โห
6 ตาฉันแล้ว
เบิ้ลเลยแล้วกัน
12
ออกไปปะเนี่ย
ตาฉันแล้ว
ออกมั้งดิซื้อไปเลยแล้วกันครับผม
7ใช้การป้องกันไหมใช้การป้องกัน เลือกพื้นที่สร้างแลนด์มาร์ค
มันน่าจะจบไปตั้งนานแล้วไม่ควรเสียเพชร5เพชรเลยนะครับ หาวินผ่านไปนะครับผม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โจอีกแล้ว
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย ตาฉันแล้ว
มโนลา00เอ้า เจอ น้องโบนะครับผม
Double 10
ดูดินางขอบคุณป่ะถ้านางไม่กดขอบคุณเราก็
ตาฉันแล้ว
ปล่อยนะครับ เป็น2ลูก
8
เยี่ยม
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
ขอดูกันนะ นางมีโกเลมนะ วางไว้4แล้วกัน
หลุมดำ
ถอยต่อหน่อยลูกไม่ถอยนะ
6
ถอยแม่นด้วย
10
เอา
ได้พอ ยกตาฉันแล้ว
เบิ้ลลูกเบิ้ล ไม่ต้องคิดมากเบิ้ลอย่างเดียว
10 ตาฉันแล้ว 2 เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง ตาฉันแล้ว 7
เอ้ยตัวถอย5หรือ3ออก7อีกแล้ว อะไรเนี่ย หมดกันเรา
2 เย้
รองเท้าก็โดดออกอีก
พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค สร้างหลุมดำ สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างแลนด์มาร์คด้วย
4
ดีนะแลนไม่ผุดถ้าแลนผุดแถว ลายโอลิมปิกนี่
7
เราแย่เลยนะเนี่ย
เย้ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว ตาฉันแล้ว
ยาวๆลูกยาวๆ
12 ตาฉันแล้ว 12 ใช้การป้องกันไหมไม่นะ ยึดพื้นที่ ตาฉันแล้ว 4 ตาฉันแล้ว 11
เอ้ย
เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง
จะถอย5มันออกอะไรก็ไม่รู้
เลือกสร้างแลนด์มาร์ค
เดี๋ยวเราเอาไว้ไหนดี เอาไว้สีนี่แหละ
หลุมดำ Double 2 Double 12
เฮ้ยแย่แล้ว
3
อ้าวโหแพ้ไปครับผม
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว
ตำรวจเลวันเทียนก็พาเรามาที่5วินนะครับรวมกับของเก่าด้วย ก็เป็น7วินนะครับผม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย